สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาอ่านหนังสือเรียนในรายวิชาพื้นฐานภาษาไทย ชุดภาษาเพื่อชีวิต ภาษาพาที ของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามกันนะคะ บทที่สิบห้า เล่นคำทาย บทนี้ดีเหลือหลาย เล่นคำทายกับคุณปู่ ถามให้ไตร่ตรองดู คำใบ้อยู่ในเนื้อความ ติดศัพท์ อย่าอับเฉา หรือซึมเศร้า หาแหล่งถาม ค้นหาได้ทุกยาม ความหมายตามพจนานุกรม บ่ายวันอาทิตย์ พ่อ แม่ พาเด็กๆมาเยี่ยมปู่ บ้านของปู่มีลำธารเล็กๆไหลผ่าน หน้าบ้านเป็นสนามหญ้าขนาดย่อมๆ ปู่นั่งดูเด็กๆที่วิ่งเล่นกันอยู่ในสนาม พ่อกับแม่นั่งอยู่ด้วย เด็กๆวิ่งกันจนเหนื่อย แล้วก็พากันมาทิ้งตัวลงที่สนามหญ้า ข้างๆพ่อกับแม่ หิวน้ำจัง ออยพูดพร้อมกับคว้าแก้วน้ำขึ้นดื่ม หนูก็หิว ออมพูดบ้าง แล้วคว้าแก้วน้ำอีกใบขึ้นดื่ม แอมก็หิว แอมพูดตามพี่ๆบ้าง แต่กลับมานั่งบนตักของแม่ ขอน้ำกิน ปู่มองหน้าหลานตัวน้อย อิ่มน้ำแล้วยัง มาหาปู่มะ แอมลุกขึ้นจากตักแม่ เดินไปหาปู่ที่อ้าแขนรับ แล้วอุ้มขึ้นมาวางบนตัก แอมนั่งโยกตัวบนตักปู่ อ๋อ ชอบโยกเหรอ เอาเลย โยกเยกเอย น้ำท่วมเมฆ เจ้าแอมลอยคอ หมาหางงอกอดคอโยกเยก ปู่ท่องกลอนของเด็กๆไปด้วย ไม่ใช่ค่ะ ออมถวง คุณปู่พูดผิด ต้องพูดว่ากระต่ายลอยคอ ไม่ใช่เจ้าแอมลอยคอสิคะ หน่อยแน่ เจ้านี่ถ่วงปู่ แล้วที่เด็กสมัยใหม่ท่องกันผิดๆบ้างล่ะ อย่างเช่น รำไม่ดี หมูผอม หรือหวานเป็นลม ขมเป็นคนพาหวานไปหาหมอบ้างล่ะ ทำไมเจ้าไม่ว่า แค่ปู่เปลี่ยนกระต่ายเป็นเจ้าแอมแค่นี้ ดูสิ ทำมาว่าปู่ ปู่หัวเราะ คุณปู่ครับ ออยพูดขึ้น แล้วจริงๆ รำไม่ดี ต้องต่อว่าอะไรล่ะครับ อ๋อ รำไม่ดี โทษปี่โทษกลองไงล่ะ พ่อพูดขึ้น พอจำได้สมัยเด็กๆ คุณครูจะให้ต่อสำนวนเหล่านี้ในห้องเรียน สนุกดี แล้วหวานอะไรนั่นล่ะคะ อ้อมถาม หวานเป็นลมขมเป็นยาจ้ะ แม่ตอบ แม่ก็ท่องมาอย่างนี้ พอได้ยินเด็กสมัยใหม่ตอบแบบนั้น แม่ก็งงไปเหมือนกัน แล้วมันหมายถึงอะไรล่ะครับ คุณปู่ ที่ว่ารำไม่ดีโทษปี่โทษกลอง หมายถึงคนที่ออกไปรำหน้าเวที แล้วรำผิดผิดถูกถูก รำไม่สวย แต่ไม่ยอมรับผิด กลับโทษปี่โทษกลอง ว่าให้ทำนอง ให้จังหวะไม่ดี เลยทำให้รำไม่สวย ซึ่งหมายถึงว่าตัวเองทำผิดแล้วไม่ยอมรับ กลับไปโทษคนอื่นนะสิ ปู่ตอบ ส่วนที่ว่าหวานเป็นลมขมเป็นยาน่ะ เขาเปรียบเทียบว่าอะไรที่หวานมักจะไม่ให้คุณค่า ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไร นอกจากอร่อยลิ้น แต่สิ่งที่ขมกลับเป็นยาช่วยแก้ ช่วยรักษา ซึ่งหมายถึงว่าคำพูดเพราะๆทำให้ฟังแล้วสบายใจ แต่ไม่ได้ช่วยแก้ไขอะไร ส่วนคำพูดที่ตรงๆอาจไม่เพราะนัก แต่มันก็เหมือนการติเพื่อก่อ จะได้รู้จักแก้ไขปรับปรุงให้ดีขึ้น ใช่ไหมครับคุณพ่อ พ่อพูดเสริมต่อจากปู่ ใช่แล้ว คนโบราณเขาจะพูดอะไร มักจะเอาสำนวนมาใช้ ทั้งเปรียบเทียบ เปรียบเปรย และให้ข้อคิด เขาไม่พูดกันตรงๆ การพูดตรงๆ บางทีมันก็แสลงหู แสลงใจ พอยกสำนวนเข้ามาใช้ แม้จะฟังเพราะ แต่ก็มีความหมายลึกซึ้งกินใจ ถ้าฟังไม่เข้าใจ ก็ฟังเพลินๆไปเท่านั้นเอง มีอะไรอีกไหมครับคุณปู่ ออยอยากฟังคุณปู่เล่าอีก บะ เจ้านี่สนใจหรือ เอาสิ ปู่จะตั้งต้น แล้วเจ้าคอยเติมนะ ให้พ่อกับแม่ช่วยก็ได้ ปู่ตั้งต้น ขี่ช้าง พ่อต่อ จับตั๊กแตน ปู่ตั้งต้น น้ำขึ้น แม่ต่อ ให้รีบตัก ปู่ตั้งต้น สีซอ แม่ต่อ ให้ควายฟัง พ่อตั้งต้น เห็นช้างขี้ ปู่ต่อ ขี้ตามช้าง ปู่ตั้งต้น คางคกขึ้นวอ แม่ต่อ แมลงปอใส่ตุ้งติ้ง โอ้โห เยอะจังเลย เอาอีก เอาอีก เด็กๆปรบมือแล้วขอฟังอีก ปู่ชักคิดไม่ออกแล้วสิ เอางี้ ออยกับน้องๆกลับไปคิดกันเองที่บ้าน จะให้พ่อกับแม่ช่วยก็ได้ แล้วมาทายกับปู่ อาทิตย์หน้าดีไหม อาทิตย์นี้พอแค่นี้ก่อนนะ ไปดูกันสิว่า ย่าเตรียมของกินอะไรไว้ให้หลานๆ ปู่ลุกขึ้นเดินเข้าบ้าน เด็กๆวิ่งตามกันเป็นพรวน พ่อกับแม่เดินตามไป